แปลกที่ฉันไม่เคยอยากทำให้ลำบากใจ
วันนี้เราอยู่ที่ชิดทะเลพูลวิลล่าพูลวิลล่าที่ทั้งใกล้ทะเลและติดคาเฟ่ที่ชอบการถ่ายรูปบอกเลยว่าหลังนี้คุ้มมากทะเลพูลวิลล่าพูลวิลล่า4ห้องนอน5ห้องน้ำหน้าบ้านเขามีสระว่ายน้ำและสไลเดอร์บอกเลยว่าปังมากและสนุกสุดๆ
เป็น ไข่ ชิด น้ำ สระ
น้ำกว้างขนาด4 คูณ 8 เมตร วันนี้เรามากับแก๊งเพื่อนเพื่อนก็คือเล่นไม่หยุดบรรยากาศหน้าบ้านเขาดีแถมหน้าบ้านเขายังมีอุปกรณ์โต๊ะเก้าอี้แคมปิ้งและด้านบนยังมีมุมนั่งเล่นให้อีกเยอะมากคือหลังนี้รองรับได้หลายคนเริ่มต้นเขาพักได้
พบ จริง และ ก็ เลย
15-20 คนสวยสไตล์ไทยโมเดิร์นสุดๆเข้ามาอันดับแรกก็คือห้องนั่งเล่นนะทุกคนจอทีวีและคาราโอเกะพร้อมมากยังมีโต๊ะพูลให้เล่นจอยๆกับเพื่อน
บ้าน เปิด และ
ในส่วนของห้องนอนซ้ายมือของห้องนั่งนี้เป็นห้องนอนที่1บอกเลยว่าห้องกว้างและมี2เตียงพร้อมอ่างอาบน้ำและห้องน้ำในตัวห้องนอนที่2จะอยู่ขวามือติดกับโต๊ะพูลเลยทุกคนเตียงเดี่ยวแต่สามารถเสริมเตียงเพิ่มได้ไปจะเป็นห้องนอนที่3ข้างกันเลย
ห้องเล่น พ ห้อง ห้อง ถัด
เราชอบห้องนี้มากเพราะมีกระจกมองออกไปเห็นด้านนอก ห้องนี้เขาก็มีห้องน้ำให้ในตัวเหมือนกัน หลังโต๊ะพูลมีประตูเปิดออกไปโซนด้านหลัง หลังนี้เขามีเครื่องซักผ้าปั่นผ้าให้ด้วย ถัดมาเป็นห้องครัวโอ้โห อุปกรณ์ครบมาก ยังไม่หมดนะทุกคน เปิดประตูยังมีระเบียงด้านนอกประตูนี้คือห้องนอนสุดท้าย
และ
ห้องนอนที่ 4 ห้องน้ำด้านนอกให้
มี
หลังนี้ห่างจากทะเลแค่ 120 เมตรให้ทุกคนมาพักที่นี่เลย
อยาก
ชิดทะเลพูลวิลล่า